ค่ะมีเด็กดื้อ มูมู มูมูนั่งลง นั่งลงก่อน เร็วเร็วมูมูนั่งลงเร็ว นั่งลง หมาตัวนี้มันดื้อนะคะ ซนมากเลยค่ะทุกคน ไม่รู้พันธุ์อะไร มูมูนั่งลง มูมูนั่งลง นี่นะคะทุกคนตุ๊กตาตัวโปรดของมัน ไป นู่น ไปเอามาเร็ว โอ้ยเจ็บ มูมู ไป โอ้โหทุกคน หมาอะไรมางับมือนะคะทุกคน ขอ เออมูมูอย่ากัด ดูแล้วก็ทุกคน เออเออมากัดมือค่ะทุกคน แม่เออเออเออ
มาฮอดน่ะหิวไฟ
เจ็บ
ขนมหวานเจซ้ำเทียมไฟ
ไป
เจซ้ำนมอันนั้นแหม นมตังงัวนะแหม
อ่าบ๊ายบาย
นะ
เบิด
ไอ้ถ้วยเบิดบ่
บ๊ายบาย เบิด
เออหิวจะได้บุ
ทุกคน
กินอันนมแล้วมานอนแอดเลดนี่นี่พักนึงแล้วก็เลาะแล้วมันนะ